สบายดีสบายดี เอฟ ซี ทุกคนเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องรจนาล้องชานเนาะตื่นมาเช้านี้ก็ได้ยินข่าวฮ้ายเลยเนาะทุกคน ก็คือ ป่าอยู่หนองนี่บ่ฮู้ว่ามันเป็นอีหยังทุกคน คือแบบอันขึ้นมาหายใจอยู่เทิงหน้าน้ำมืดแล้วก็บางโตก็ตายเนาะทุกคนเนาะบ่ฮู้ว่าน้ำเป็นพิษหรือว่ามีคนเอาสารนั่นเบื่อมาใส่บ่แล้วก็ หรือว่ามันเมาอีหยังบ่หรือว่าขาดอันอากาศอยู่ใต้น้ำบ่เนาะเดี๋ยวสิพาทุกคนไปเบิ่งเลย คือตายหลายแห่งเนาะ แล้วก็ขึ้นมาหายใจอยู่หน้าน้ำ น้ำเป็นฟอดเนาะ บ่เคยเป็นจักเทื่อได้คันสิว่าว่าเป็นน้ำอากาศก็ได้ นี่ ตอนนี้ได้น้ำมาใส่มันเนาะ เบิ่งป่ามันขึ้นมาหายใจอยู่หน้าน้ำเนี่ยบักหลายเลย นี่ บ่เคยเป็นจักเทื่อเดะ นี่ เห็นบ่ อันนี้แม่นหากระต่าย อันนี้มันหากระต่ายทุกคน พ่อก็เลยว่าลองได้นำสร้างมาใส่เบิ่งเนาะ คืออยู่ทางนั้นคือป่าขาวแบบนี้นะทุกคน มันขึ้นมาฟูอยู่เต็มเลย แต่ว่าปลานิลกับปลานั้นบ่เห็น สิเด้อสิมาตัก
ก็ไปเก็บเอาอันนี้ไป
เออ
ไปย่างกิน
อ้าเบิ่งลูกเบิ่งแม่ แต่ละเทื่อหัน บ่เคยเห็นป่าขึ้นมาอยู่หน้าน้ำจักเทื่อลูกปลานิล
ปลาน้อย มันอย่างที่อย่างปลานิลนี่
ว่านะ พี่เบิ่งไหมมันมาจ่อนะ
เดี๋ยวยากคนมาบวชนะ เพราะว่ามันเป็นอันเดิมมัน
บัดปลานิลคือบ่เห็นขึ้นมาเนาะ
โอ้ยมันปลานิลมันทนได้ บ่ลี่หล่อมันก็บ่ตายก็
อืม โอ้ลูกปลามันเนาะ
ปลานิลน้อย
ขึ้นมาถึงที่วัดป่านะมันบ่มีอากาศหายใจอยู่ใต้น้ำทุกคนเบิ่งขึ้นเป็นฟอดมาเลย น้ำเป็นพิษ
สมุ
บ่มีอากาศเนาะ
ล้างก่อน
ปลา
ฮ้อนได้บ่
อืม ปลาเก็ดแลบก็ตาย อุ่นน้ำเนี่ยน้ำนี่อุ่น
ฝนก็บ่ตกลงมาได้เนาะมื้อนี้เนาะ
อืม อยู่แจ่คุณอีพอวัน
หลายวะ
แต่บ่ฮู้ว่ามันตายแล้วบ่ตั้งแต่อันมีน้องมานี่ทุกคนบ่เคยเป็นจักเทื่อก็มีแต่ปีนี้แหละ เมื่อวานนี้อ้ายยังเอาดีๆอยู่นะเมื่อวานนี่นะ ตื่นเช้ามาแล้วว่าตายเฮ้ยปลาสูดปลาข้าวนี่ขึ้นมาถึงหมดโอ้เบิ่งน้ำเป็นฟอดเมื่อทุกคนว่าไง ออกซิเจนอยู่ทางลุ่มบ่มีเลยได้นี่ปลาจึงขึ้นมานี่ ฟูเองเลงอ่างล่าง
นี่หามาตักเอาไข่เนาะ
อืม พูดนะ ปกติจะบ่เห็นป่าขึ้นมาแบบนี้เลย ปกตินะมื้อนี้แล้วว่าขึ้นมาจอเต็มอยู่ มี
เบิ่งเด้อเบิ่งเด้อแม่ญาติคนมาเอานี่ เบิ่งน้ำ
มีแต่อันปลาขาวไหมหลายแท้หลายวะทุกคน ทุกคนเห็นบ่ เห็นบ่มันขึ้นมาจ่ออยู่นาน้ำมันอันแม่นปลาขาวปลาน้อยเลย แพ้ดีขนาด พอเอามาปล่อยใส่ แต่ว่าอันปลานิลปลาดุกปลาคอนี่แม่นมันทน หรือว่ามันตายคือกันอยู่ทางลุ่มกับบ่ฮู้เนาะ อันเดอร์สี่ห้าตัว
เนาะนะทางนั้นทางนั้นอีกเลย
โอ้ปลาเกล็ดแลบก็ขึ้นมาถึงพี่ป้าบอกแม่ทุกคน ตรงว่าสี่ตัวย่านบลอดอยู่เด้อ นี่เห็นบ่ นี่หนึ่งสองสามสี่ตายสามตัวละ อยู่ทางลุ่มมันบ่มีอากาศหายใจ
แต่ว่าเขาเข้า
แต่อีตนมันได้ทุกคน
ได้ยินแต่บักอันนั้นเห็นเว้าอันเมื่อนั้นหั่นน่ะ
นี่ตัวนี้แม่เขาเก็บเอา
มันว่า ปลาเหี่ยฝนมันก็ตาย
อืม มันเป็นน้ำอากาศ
มามาโยมาทำมาตักปลาน้อย
ย่านเป็นน้ำอากาศนั่นแหละ เพราะว่า ฝนตกแล้วบนนึงแล้วฟ้าแดดฮ้อนมาอีก เมื่อวานพัดฟ้าบด เอาแม่มันบดตายแล้วก็บ่เอามัน นี่ ลงไปละ นี่มาเบิ่งตัวนี้ นี่ตัวนี้นะเบิ่งนี่ นี่มันอยู่มาเบิ่งป่าใหญ่ไหมโอ้แต่อีต้นมันเด้นี่ อย่าเอามัน ตัวบักใหญ่ๆไปละ
ตัวน้อยดิ
โอ้ยไปฟังนั่นละ โอ้ยตัวนั้นนะ หายใจงามๆงามๆแต่อีต้นมันเด้
มามามาเอาก็ได้
มันหาใจ
มันยอมซื่อๆก็มันมันเอาแน่
มันขึ้นมาหายใจซื่อๆยามัน ตัวนั้นแห้งบักใหญ่ตัวนั้น นี่ มานี่ละเงียบมานี่ละ นี่ มันขึ้นมาหายใจนะ
น้ำอันนี้มันเหม็นเหม็นน้ำอันนี้นี่ อันนี้มันเหม็นนะ
ปลานิลนะบ่ฟูเนาะ
ปลานิลมันมันเก็ดอันนั้นเด็กเก็ดหน้าเด็ก
ปลาข้าวนี้ตั้งตายไว้ปลาข้าว
อืม
คันบ่พากันซ้อนฟองนี่ขึ้นถึงนะฟองพิษนี่นะ
เฮ็ดนี่สิตักเอาประสูตรเบิดตักเอาประสูตรเอาเบิด
ตักไม่ตักเอาปลาน้อยให้นะตอนมันขึ้นมาเอาไปกินไปย่างนะ
จ้าวสิไปตักใดมันขึ้นมาถ้าไปห้ามันมันก็รีบลง นี่ ได้น้ำมาใส่เนาะ มีแต่สิทาเบิ่งอีกประมาณสองชั่วโมงได้น้ำใส่ละ ให้มันขึ้นมาหายใจแล้วบ่ฮู้ว่าสิเฮ็ดวิธีใดแล้วเนาะเราก็บ่เคยเจอปัญหาแบบนี้จักเทื่อเนาะเพราะว่าป่าเราก็บ่ได้เลี้ยงแบบเกลือหัวอาหารหั้นนะเกลือแบบเลี้ยงธรรมชาติเลยมีแต่ปล่อยให้มันอยู่ตามนี่แหละ หนึ่งก็คือย่านน้ำเป็นพิษสองก็คือย่านเป็นน้ำอากาศสามก็คืออัน ย่านเป็นนำเอาควายลงบ่คันว่าสิเอาควายลงก็แต่ละปีก็เอาลงแบบนี้ก็บ่เห็นเป็นหยังเนาะทุกคนเนาะแต่ว่าปีนี้ค่อนข้างว่าอากาศมันเปลี่ยนแปลงหลายก็เลยว่าย้านเป็นอากาศแด่แล้วก็เฮ็ดให้อากาศออกซิเจนอยู่ทางลุ่มทางน้ำหั้นน่ะมันมันสิขาดเนาะปลาก็เลยขึ้นมาหายใจหมดน้ำนี่ยังเป็นฟอดอยู่เนาะคันบ่ตักเอาฟอดนี้ออกเนาะทุกคนเนาะตายก็บ่หลายปานใดแต่ว่าอันโตมันขึ้นมาฟูอยู่เทิงนี่ติหลายย้านมันตายเนาะทุกคนเนาะเดี๋ยวทาเบิ่งอีกจักหน่อยนี่ทุกคนป่าที่ตายมื้อเช้านี้เนาะมันยังบ่เน่ายังหายใจแงบๆอยู่ทุกคนฮะลองปลาทองมันซื่อๆปลาน้อยก็ได้ประมาณโลปลายฮอดบ่แม่นเนาะปลาอันนี้ได้ประมาณสองโลปลายเลยทุกคนนี่ใหญ่เติบเลยไข่เต็มอยู่แต่อีต้นมัน
ตายแล้วป่า
เออ
ตาย
ฟูฮะ
อันย่านแม่นอันเขาเจ้าเอาอันนึงมาทื่อมันติ
เป็นน้ำอากาศบ่หรือว่าจั่งใดบ่
เอ้าอากาศอันเดอผ่านมาฮ้อนบ่ฮ้อนมันก็ยังบ่ตาย
น้ำทางเทิงร้อน
น้ำมันฮ้อนเฮงกงวางหวานนี่ก็ได้
โอ้ฮ้อนเองหวะ
ทางเทิงร้อน
อืม
อันมีตั้งแต่อันเอาเอาไดน้ำมีปรับอากาศให้มันไดน้ำมีต่อไปเซอร์ให้มันมีอากาศหมุนในน้ำหัน
ทางลุ่มบ่เย็น ได้เลยเด้
อืม
มันฮักสิบ่พอ
ได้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 สองอันไปเสิร์ฟกับใคร
เอาได้อยู่เหือนนั่นก็มีไอ้นึงเด้สนะ
นี่ ไข่เต็มท้องเลยปลาตัวใหญ่นี้ยังประมาณห้าหกตัวนี่แหละมันยัง
มันฟูอยู่
ฟูเงียบเงียบเงียบอยู่ปลานี่แห้งเต็มเลยปลาขาวนี่
มีแต่ปลาดุกปลาคอแล้วบ่ตาย
อืม
ปลาอันแบบว่าปลา <coughs> พี่อายหันก็บ่ตายอันนั้นมันแห้งอยู่เลิกเด็กมีหลายเด้ปลาพี่อายหันก็
ปลาบู
อืมปลาบูพี่อายหันนะ
ปลาวีไอ ตอนนี้ก็สวยแล้วเนาะทุกคนตอนนี้เป็นเวลาสิบเอ็ดโมงเนาะนี่ปลาตัวมันตายก็ฟูขึ้นมาแด่เนาะพอเอาไดเอาจักที่ใส่เหือหันมา มากวนน้ำให้มันมีออกซิในน้ำเนาะนี่ฮ้อนปลาก็ลงไปเบิดแล้วเด้อทุกคนขึ้นมามันก็ฮ้อนเนาะมื้อเช้านี่มันขึ้นมาเต็มนี่ตอนนี้ก็ลงไปหมดละน้ำก็บ่เป็นฟอดแล้วเนาะมันน่าจะอ่าปรับตัวได้ละนี่พอเอาจักกันใส่เหือนี่มาเฮ็ดเนาะอันนี้แม่นจักใส่เหือเด้อคือสิไข่แล้ว เอาอันจักกวนแล้วก็เอาท่อใส่เนาะแบบว่าให้น้ำมันแบบมีแบบไหลเวียนสีขาวๆคุณแม่เนี่ยตัวตายเมื่อเช้านี้เราเอาบ่ได้อันนี้ป้าไปสิเลยวะจนน้ำมันหมดพุ่นติแดดฮ้อนขนาดเลยทุกคนสมพอป่ามันปรับอากาศบ่ได้แหละมื้อนั้นหันฝนตกฝนตกแล้วมาฟ้าแดดฟ้าแดดแล้วแล้วกะ
อ่ะไปแล้วแม่น่ะนี่ก็ได้
ฟ้าแดดแล้วแล้วกะฟ้าบด
ย่าวะ
ยา
ย่ามันนะ
ยามันประมาณสิบสองโมงบ่แม่นสิบเอ็ดโมงทุกคนเพราะว่าตอนนี้ก็เหยียบเงาละนี่บ่ายโมงละ
แล้วเก้ามันยังบ่เห็นสิเป็นอันนั้นเดือนสี่เดือนห้ายังฮอน
ปลาให้ประกอบกินซะขอบปลาดุกกิน
ไข่แล้วแหละบัดนี้นะ
แต่มุงก็นิ่น
เพราะว่ามันบ่เป็นฟอดอะดิตัวเมื่อเช้านี่แหละทุกคนเมื่อเช้านี้หรือว่าเป็นนะมันมันแดดแล้วมันลงไปพื้นบอกก็บ่แน่ใจเนาะแต่ว่าอันน้ำแต่ว่าน้ำนี่เอาไข่ละบ่เป็นฟอดละพอเอาเมื่อเช้านี้ได้น้ำมาใส่ก็หลายเติบแล้วก็เอาไดเอาจักมาใส่เพื่อแบบตีน้ำให้มันเป็นแบบฟองอากาศให้มันมีอากาศในน้ำหั่นนะ
ถ้าเบิ่งเฮอมันอัน
ถ้าเบิ่งมืดตอนเช้าตอนนี้เป็นเวลาหกโมงตอนนี้เป็นเวลาหกโมงเนาะทุกคนน้องรถคิดว่าป่าให้มันสิบ่เป็นหยังอะไรได้ทุกคนเบิ่งไหมสุดท้ายก็ตายเนาะไปเบิ่งเมื่อกี้บ่เห็นมันฟูมันแท้มันตายอยู่ในพื้นน้ำแล้วจึงฟูขึ้นมาเนาะเบิ่งไหมจนท้องไข่มันจึงเห็นเนาะเมื่อเช้านี้ยังลอยลิงๆอยู่ป่าอันนี้มันสิบ่ทนเด้อทุกคนอันนี้แม่นป่ากินแลบเด้อท้องอืดแล้วเนาะมีแมงวันตอมละอันมีแต่เอามาเฮ็ดปลาแดกเนาะทุกคนนี่ตัวใหญ่ตัวละโลสองโลแล้วเนาะมีไข่เต็มท้องมาแล้วได้นี่ทุกคนพ่อกากำลังเป่งน้ำเฮ็ดให้น้ำมีอากาศอันมีอันนั้นเนาะอากาศนี่
มื้อเช้านี้ยังลอยสี่ห้าตัวเงียบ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 อยู่ถึงอยู่ตอนสวยมันฮ้อนแล้วมันก็ลงไปไม่แท้มันตายเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้พ่อกำลังไดอยู่เนาะ เอาจักใส่เหือแล้วก็เป้งน้ำเฮ็ดให้มันพัดแล้วก็เฮ็ดให้มันอันนั้นขึ้นเฮ็ดให้น้ำมันแบบว่าตีน้ำให้มันแบบมีอากาศอยู่ทางพื้นเนาะป่าน้อยๆขาวๆนั้นหัวตายแต่ว่าตายบ่หลายหรือว่ามันตายอยู่ทางพื้นแล้วมันค่อยๆฟูมาก็บ่ฮู้เนาะทุกคนสังเกตเบิ่งน้ำแม่มันจะเป็นฟอดเด้ป่าเกล็ดแลบตัวใหญ่หันหัวตายไกลสิหมดแล้วทุกคนบ่รอดบ่รอดจากโตดอกน้องรถคิดว่ามันมันตายอยู่ในพื้นน้ำแล้วมันก็ค่อยๆค่อยๆผ่านฟูขึ้นมาเนาะเฮ็ดให้น้ำมีอากาศออกซิเนาะไปมือพูดแหละทุกคนถ้าเบิ่งอากาศเบิ่งอันประมาณมื้ออื่นว่ามันสิเป็นจั่งใดอีกเนาะมื้ออื่นตอนเช้าอากาศมันเย็นแล้วป่านี่ต้องฟูขึ้นอีกแหละมันขึ้นมาหายใจเพราะว่าใต้น้ำมันบ่มีอากาศเนาะป่าเกล็ดแลบนี่แม่นเบิ่งอยู่หันตัวหนึ่งตัวอ้าวน้อยเนาะเมื่อสวยนี้อยู่เฮือนหันสองตัวเมื่อเช้านี้ไปอีกตัวหนึ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกตัวแล้วที่มันตายเหลืออยู่นี่ก็คือสิประมาณหกเจ็ดตัวนี่แหละทุกคน แต่ว่าปลานิลปลาดุกปลาข้อนี้มันสิทนเนาะทุกคนมันสิทนต่ออากาศแล้วก็บ่เห็นตายบ่เห็นขึ้นมาเนาะมีแต่ปลาขาวปลาพวกแบบเกล็ดอ่อนหั้นนะทุกคน เมื่อเมื่อ ถ้าเป็นผู้ใด พี พี เอฟ ซี เคยเลี้ยงปลาเนาะแบบมีวิธีแก้บ่เพราะว่าน้ำเฮานี่มันบ่ได้หมุนเวียนแบบปล่อยไปตามธรรมชาติเลย แล้วก็มักเอาควายลงแล้วมันมามาขี้ใส่เนาะแล้วมันเฮ็ดให้เกิดกรดบ่หรือว่าแนวใดเนาะแต่ปกติแต่ละปีก็ปล่อยลงแบบนี้เด้ทุกคนปล่อยให้มันลงกินน้ำอาบน้ำอยู่จั่งซี้จะบ่เห็นเป็นหยังแต่ว่าปีนี้ค่อนข้างว่าอากาศมันร้อนบ่หรือว่าแนวใดแล้วมื้อมื้อซืนมื้อก่อนนี้พ่อก็ได้เอาอันมันต้นมาให้มันกินบ่ฮู้ว่ามันเมามันต้นหรือบ่เนาะแต่ว่าแต่ละปีก็เอาให้กินคือกันแต่บ่เป็นหยังแต่ว่าปีนี้แปลกเนาะหรือว่ามีคนลักเอาเอาสารพิษมาใส่บ่หรือว่าจั่งใดก็บ่ฮู้เนาะเพราะว่าน้องน้องรถนี้เคยมีคนมาลักอันดูดเอาปลาเคยแบบมาเอาไฟมาจี้เอาหั้นนะทุกคน เวลาปลามันตายเบิ่งแม่กลางมันจะหักเมิดเนาะทุกคนเนาะถ้าแม่นผู้ใดมีวิธีแก้ก็ช่วยแนะนำน้องรถเด้อเนาะเพราะว่าปลานี่ก็ค่อนข้างว่าหลายเนาะเลี้ยงแบบธรรมชาติบ่ค่อยได้เกลืออิหยังมันเลย บัดมาเมื่อเช้านี้ว่าฟูโล่งๆเลงๆเต็มเมิดเนาะเป็นตาตกใจได้ทุกคน โอเคเนาะทุกคนเนาะคลิปนี้น้องรถก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนเด้อเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเนาะบ๊ายบายฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์เด้อบ๊ายบายฟัน
บ๊ายบาย